สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนนะคะ จะมานำเสนอ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง E เกียร์ออโต้นะคะ สีดำสวยๆเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาขายของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้า มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเลยนะคะ ลูกค้า มาพร้อมโลโก้ Toyota นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่สีเส้นเลยนะคะ คันนี้เป็นแม็กลายเวนะคะ ขอบสิบห้านะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวรถของเราเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า สีดำเงาเงาสวยมากๆนะคะ มาชมภายในกันต่อนะคะ ภายในคอนโซลจะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะ ด้านข้างก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทา ภายในของเราจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับด้ายสีแดงนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆ มาชมในส่วนของท้ายรถกันต่อนะคะ ท้ายรถคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะคะ ลูกค้า พร้อมสติกเกอร์นะคะ Yaris โลโก้ Toyota นะคะ และสติกเกอร์ตัว E ไฟด้านหลังนะคะ รถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลูกค้าสีดำด้วยหายากนะคะ สีดำ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามนะคะ แนนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ วันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ